อ้ายสวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง ตอนนี้จันหลอย มาหดหัวหดสวนให้อาหารปลา ยามมื้อแลงอีกมื้อหนึงครับ ตอนนี้แนมเห็น ผู้สาวเลี้ยงงัวว่าซั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้สาวเลี้ยงงัวพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านจันหลอยยังมีหลงเหลืออยู่นั่นก็คือผู้สาวเลี้ยงวัว เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน ใช่ล่ะ เห็นไล่งัวมาว่าหันพี่น้องเอ้ย กำลังหดน้ำต้นไม้ กับให้อาหารปลาอยู่เนี่ยมาเห็นพอดี ผู้สาวเลี้ยงงัวว่าสันเพิ่นว่า ลูกหลาน พี่น้องบ้านน้อยนี่ล่ะครับ มาเบิงมาเบิงไล่มาพี่ไล่มาพี่ ไล่มาพี่ไล่มาพี่ ไล่มาให้พี่น้องบ้านเฮาเบิงน้ำแน่เนี่ย ผู้สาวเลี้ยงงัวว่าสันพี่น้องครับ ยังมีอยู่เด้อบ้านจันหลอยยังมีอยู่ผู้หนุ่มผู้สาวเลี้ยงงัวกะ ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ เอาคลิปเด็ดคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งผู้สาวเลี้ยงงัว นะครับ งัวกับพยศพยศงัวก็ดีเอา ผู้สาวก็ตีงัวอยู่บาดนี่ มาเร็ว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  มาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งได้นี่ผู้สาวเลี้ยงงัว เล่นไปใส่ละบาด <laughs> ปานในเอิ้นอย่างดีมามาทายข่อยแหน่ข่อยสิเลี้ยงงัวให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มามามาอ้ายสินั่งถ่ายอยู่นี่ละ โอ้ยอ้ายว่าซั่นว่าอยากอายดิพ่อใหญ่สินั่งถ่ายอยู่นี่ละลูกมามา ลูกหลานนี่แหละครับ พี่น้อง ลูกหลานทางบ้านแต่บ้านน้อย ซึ่งจานร้อยมาอันซื้อหน้าอยู่พี่ ใส่งัวตัวใดแน่มันคือมึนแต่เดี๋ยวเนี่ย ตัวใดมึนกูหมูบอกกันน่ะสิเอาไปขากินซะบ่หือ โอ้ยไปตาหักพะโลบ่กล้าขาดอก นี่บอกบักแดงๆนี่ <laughs> มีซื้อบ่นี่ ไม่ตั้งซื้อให้มันได้แหม โอ้ยมีแต่ตัวงามๆนั่นเด้พูดมาลาดซอยล่ะมาลาดเอาเร็วๆ
บักแดงๆน่ะมันชื่อบาดบักบาด
บักบาดบ่บักแดงๆนี่ ห้วย บักแดงๆบักบาดบ่ เสื้อส้มๆนี่เด้ซื้อหยังเสื้อส้มๆนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้สาวเลี้ยงงัวโอ้ยถอดหมวกให้เบิ่งแหน่
โอ้ย
มันบ่แดดดอก
ถอนให้ก็ได้อ่ะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ถึงว่าสิเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวบ้านจันร้อยนี่ก็ยังอนุรักษ์การเลี้ยงงัวอยู่แบบธรรมชาติ นะครับ โอ้บ่มาเลี้ยงบ่ได้แม่สิดาสิบ่ได้เงินไปโรงเรียนบ่ลูก มามาเบิ่งใกล้ๆก่อนเผื่อมีผู้บ่าวสนอกสนใจ ขอเบอร์โทรผ่าน YouTube ช่องจานร้อยเมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยเมื่อย
น้อยจะฟ้าวไล่เลยไหมล่ะ <laughs> เว้ากันก่อน ใส่จักตัวงัวเจ้า
ชี้หาโต๊ะนี่แหละ
เนี่ยคือหลายแต่บัดนี่
เอา หัว หลายเจ้า
โอ้เลี้ยงให้เพิ่นนำได้ค่าขนมบ่ล่ะเลี้ยงงัว
แม่น บอนน่ะมา
ได้ค่าขนมบ่ลูกเลี้ยงงัว
ได้อยู่
เตี้ยผู้เฒ่าให้บ่
แม่ให้
โอ้แม่เป็นคนให้ มื้อละจักบาทเพิ่นจ้างเลี้ยงงัวเอา
บ่ได้ขอเป็นมื้อ
บ่ได้ขอเป็น <laughs> ขอเป็นเทอมบ่ลูก
อยากได้ยามใดก็เอา
โอ้อยากได้น้ำไหนก็เอาอยากอยากกินขนมก็ต้องไปซื้อเอาอยากได้เสื้อผ้าใหม่ก็ไปซื้อเอาสิบ่
แม่น
อืมช่วงนี้บ่ได้ซื้อเด้อช่วงนี้บ่มีตลาด
สั่งเอา Lazada
พูนน่ะโอ้ยไฮโซขนาดเลี้ยงงัวไฮโซสั่งของ Lazada พร้อม <laughs> จักโตงัวเจ้าของสี่โตว่าติ
แม่น
บาดนี้งัวไผแหน่งัวป้างัวอางัวลุง
งัวป่าสามตัว
งัว งัวป้าสาม นั่นเด้นั่นไอ้เจ้านั้นมีงัวบ่เจ้านั้นมานำกันนั่น
นั่นดิ บอนบอน
บ่
บอน
<laughs> มีงัวผู้เดียว เอามาเลี้ยงผู้เดียวแต่ว่างัวหลายเจ้า
แม่น
สุดยอดบ่พี่น้องครับนี่คือ วัยรุ่นบ้านจานร้อยครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็น
วัยรุ่น
หนุ่มสาว ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ครับสำหรับการเลี้ยงงัว ถึงสิน้อยสิหลายแต่ว่าการเลี้ยง นำกันเป็นหลายๆตัวเนาะ สุดยอดเลย นั่นเห็นบ่เขาเอิ้นมันงัวไผตุน
บ่บ่บ่
เบิ่งหน้าให้พ่อใหญ่นำบ่นี่ เบิ่งหน้าให้พ่อใหญ่นำบ่
เบิ่งให้เบิ่งให้
งัวบ่ได้ลงตัว
บ่ได้ลงออกไปปานนี้บ่ลงดอก
เออเบิ่ง เบิ่งคนมาลักปลานำเด้อผู้ใดลักปลาแจ้งพ่อใหญ่แหน่เด้อ
ได้ได้
นั่นเห็นบ่ ไสบ้านคอกอยู่ไสบัดนี้
พูนอยู่เทิงพูน
เอาอยู่ในบ้านพุ่น
แม่น
เอาตัวนี้ของคอกผู้ใดซั่นนี่
คอกพ่อใหญ่หำ
อ๋อนี่คอกพ่อใหญ่หำนั่นบอกเพิ่นเอาเข้าแล้วค่ำแล้ว
แม่นค่ะ
ตัวนี้เด้ซั่น ตัวนี้ของผู้ใดครับ
ของพ่อใหญ่เอ้อ
อ๋อถัดกันมาในของพ่อใหญ่เอ้อ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับแนมไปสิเห็น นี่ครับของพ่อใหญ่เอ้อนั่นของพ่อใหญ่หำเพิ่นว่า
ข้อยสิได้งัวเมือ
ของอีหลาอยู่ไสบัดนี้
อยู่ในบ้านพู้นอยู่เทิงบ้าน
อืมซื้อหยังซื้อหยังบอก
ข้อยสิได้
เอฟ ซี เฮาแน่ซื้อหยังน้องอะไรเอ่ย
ชื่อตองค่ะ
น้องตองโอ้ยน่ารักไหมพี่น้องน้องตอง น่านนางเอกเลี้ยงงัวน้องตองนะครับ สุดยอดบ่เอาไปไปไล่เมื่อบัดนี้พ่อใหญ่บ่กวนแล้วลูกไป นี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นเอื้อนใส่พ่อใหญ่มาถ่าย YouTube ให้แน่เพิ่นว่าข่อยกำลังเลี้ยงงัวเพิ่นว่า <laughs> ผู้น่ะไล่โคตรไล่ขวมอยู่ พ่อใหญ่ก็มาอีหลีซะแล้ว ว่าแต่บอกพ่อใหญ่มาคือหยังในตัวถ่ายคลิปนี่ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันวิถีชีวิต อีสานแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ ผู้สาวผู้บ่าววัยรุ่นหนุ่มสาวเลี้ยงงัวยามมื้อแลงก็ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกยามมื้อเช้าก็ไล่ออกมาเลี้ยง นะครับ นี่แหละครับเอาเอาเอาตกกันแท้ทั้งคนทั้งงัว วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับยังอนุรักษ์ไว้อยู่เด้อหมู่บ้านจันลอยครับ บ่ได้ถิ่มได้ปะ เด็กเล็กเด็กน้อยวัยรุ่นหนุ่มสาวก็ยังหูจักอ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซอยพ่อซอยแม่ นะครับบางเวียนเอาเพิ่นว่านเขาแล้วตัวนั้นคือให้งัวลงไปแล้วลูกนี่ เขาเกิดแล้วตัวนี่ เอาหน้าเจ้าของติ <laughs> ไล่งัวกินเขาเจ้าของตัวนี่ ไปไปเข้าบ้าน แน่สองตัวนั่นเด้ของไผนั่น เอา ไล่งัวบ่เบิดตัวนี้ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านบ๊ายบาย เดี๋ยวโอกาสหน้าพ่อใหญ่หลอยสิมาถ่ายใหม่ คลิปนี้พาพี่น้องเบิ่ง วัยรุ่นหนุ่มสาว เลี้ยงงัวยามมื้อแลงไล่งัวเข้าคอกพี่น้องครับบรรยากาศแบบบ้านๆทงไฮ่ทงนา มาเด้อมื้อหลังเด้อมาเป็นนางเอกให้พ่อใหญ่หลอยอีกเด้อ ต้องนัดพร้อมบ่โอ้ แน่นอนเด้อ <laughs> เดี๋ยวมากินข้าวปลาเฮาจักมื้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่หลอยสิซื้อ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นมาเพื่อ ยามมื้อเที่ยงเพิ่นก็พากันกินข้าวอยู่เถียงสิครับสิมีเถียงน้อยอีกเถียงหนึง นะครับมีแต่ลูกแต่หลานนี่แหละพี่น้องทีมงาน ลูกป้าลูกอานะครับ แต่ว่าก็หัวแต่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นก็บ่ฮู้สนิทจันหลอยปานใด เนื่องจากว่าจันหลอยก็หนีแต่บ้านแต่น้อย ก็ฮู้จักแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นพุ่นละนะครับเพราะว่า พ่อแม่เพิ่นก็เป็นป้าเป็นอานะครับ นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวบ้านเฮาเอ้าเดี๋ยวจะลอยกลับไปเถียงก่อนบัดนี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง ทงไห้ทงหน้ายามมื้อแลง <coughs> เป็นไดครับพี่น้องครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวบ้านจันลอยสุดยอดบ่ <laughs> เลี้ยงงัวคือเก่าเลี้ยงเบิดมื้อได้บ่แม่นว่าเลี้ยงแต่ยามค่ำกับยามแลง อ่าหรือว่ายามเช้าก็เลี้ยงเบิดมื้อนะครับ เพิ่นสิเลี้ยงกันอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับยามกลางเว้นก็อยู่น้ำเถียงน้ำหยังไปสิบ่มีไปเล่นเกมเล่นหยังคือในเมือง นะครับ อันนี้คือเด็กน้อย แบบบ้านๆเฮานะครับพี่น้องโทรศัพท์อาจจะถือมานำอยู่ คือสิมานั่งเล่นเกมเล่นหยังอยู่นำโฮมใหม่สมัยตะกี้อาจารย์ร้อยเลี้ยงบ่มีโทรศัพท์ แบบเพียวๆเลยนะครับซุมื้อนี้เลี้ยงงัวไปนำ เบิ่งโทรศัพท์ไปพร้อมนะครับสำหรับเด็กสมัยใหม่ซุมื้อนี้แต่ก็ยังดีที่บ่ ที่บ่ถิ่มเวียกถิ่มงาน ที่ผู้เฒ่ามอบหมายให้นะครับเอ้า แล้วย่างกลับเถียงก่อนพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับจากจุด เถียงจานร้อยขีตะเวนไก่สิตกดินแล้ว มาเดินน้องเพิ่นเลี้ยงงัววังหันนะครับ เพิ่นห้องใส่จานร้อยก็เลยลงมามื้อนี้เพิ่นฟ้าวฟ้าวฟ้าวเอางัวไปเข้าคอกมันสิค่ำแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าเพิ่นสิมา ออกคลิปน้ำใหม่เพิ่นว่าเอ้า เดี๋ยวตาติดตามน้องตองซื้อเพิ่นเพิ่นบอกว่างั้นนะครับ น้องตองน้องตอง ผู้สาวเลี้ยงงัววันนี้ <coughs> ไปพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวจานร้อย กลับขึ้นมา ให้อาหารปลาไปว่าหันมันเบิดแล้วบ่ ข้ามน้ำมักจับก่อนโอ้แลนไรงัวน้ำเล็กน้อยจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้ายมาสูงแต่น้ำมักจับมองนี่วะเขามองนี่ได้อยู่ อึ๊บถึงช่าง โอเคแค่ข้ามรั้วมาก็ถึง เถียงจานลอยแล้วนะครับ ข้ามหัวมากกะฮอดแล้วน้องสะจานลอย สวนเกษตรพ่อเพียงจานลอย โอ้ยน้ำเสาะดินเป็นหูเลย สุดเบิดคือเก่า ฮะอดทนเอาบิดฝนนี่กะ โอเคแล้วล่ะ บรรยากาศพบเข้า พบค่ำปากนี่ก็ดี <laughs> บรรยากาศพบค่ำ แสงขีตะเวนสีเหลืองผ่องอำไพ ส่องลงใส่หนอง เบิ่งปลาลอยน้ำเล่นกินอาหาร โอ้มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้สาวเลี้ยงงัวน้ำกัน นะครับลูกหลานจัดร้อยนี่ล่ะ ผู้สาวเลี้ยงงัวก็ดี เดี๋ยวโอกาสหน้าเพิ่นว่าสิ แต่งตัวมาถ่ายคลิปน้ำงามๆเพิ่นว่าโอ้เลี้ยงงัวสิแต่งตัวงาม <laughs> เอาเบิ่งปลา ยามแลงพี่น้องครับบ่อนจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ เบิ่งผลิตภัณฑ์ของเจ้าของที่ได้เลี้ยงได้ปลูก มีแห้งหูมีแห้งตาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณกำลังแรงใจถูกกำลังแรงใจได้อพี่น้องเด้อที่ ทักทายจานร้อยเข้ามา บอกแนะนำจังสันจังสี่จานร้อยกสิพยายามปรับปรุงเฮ็ดนำไปเรื่อยๆพี่น้องครับอาจจะบ่ถือใจทุกคนต้องขอประทานอภัยณที่นี้ด้วย นะครับก็เฮ็ด ตามมีตามเกิดนี่ล่ะพี่น้อง นะครับ หน้างานจริงกับเบิ่งอยู่ในกล้องอาจสิบ่คือกันต้องขอโทษขออภัยพี่น้องบางคนก็ว่าเฮ็ดจังซี่ บางคนก็ว่าเฮ็ดจังสั้นนะครับแต่มาเห็นหน้างานจริงแล้วก็สิ คิดอีกภาพหนึ่งนะครับจานร้อยก็พยายามเฮ็ด ให้มันถือใจพี่น้องถือใจจานร้อยนำ <laughs> อ่ะ มื้อนี้พาเบิ่ง หัวเบิ่งสวนเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งสาปูสาปลาพร้อมกับ เบิ่งผู้สาวน้อยเลี้ยงงัวยามมื้อแลงนะครับพี่น้องวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา บ้านจานร้อยยังมียังสืบทอดต่อกันเป็นรุ่นรุ่น นะครับรุ่นสู่รุ่นนะครับ โอ้ทางนี้ปลาหาวขนาดเลยพี่น้อง จุดจัดจุดจัดสนั่นเลยนะครับ อืม เอา แรงนี่จานร้อยขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับผ้าเบิ่งผู้สาวเลี้ยงงัวซื้อๆดอกคลิปนี้นะครับ ขัดผู้ใดติดอกติดใจอย่าลืมคอมเมนต์มาจานร้อยสิไปทายน้องเพิ่นอีกนะครับ น้องตองว่าสันนาฮักบ่นาฮักเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ นะครับถามไทยเขามานะครับคิดฮอดคิดถึงกัน นะครับหรืออยากให้ไปทายน้องเพิ่นอีกอะแนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสำบายดียามมื้อแลงครับบ้านจานร้อยครับ สวนเกษตรพอเพียงน้อยๆ นะครับด้วยน้ำพักน้ำแรงครับผม ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆครับพี่น้องครับ